A Car Review ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผสมผสานความหรูหราขององค์การขับขี่ระยะไกลกับอิสรภาพแบบ อาร์ วี ขนาดเล็ก Honda Gold Wing GCT Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเคยจินตนาการถึงมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ไม่เพียงพาไปยังแคมป์ แต่ยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของแคมป์เองได้นี่คือรถที่สร้างมาเพื่อความฝันนั้น ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไล่จากการออกแบบภายนอกรายละเอียดภายในประสิทธิภาพการขับขี่ความใช้งานจริง และราคาที่คาดว่าจะขายเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือไม่ เริ่มกันที่ความประทับใจแรกที่ทุกคนเห็น ภายนอก Honda Gold Wing GCT Camper ปี สองพันยี่สิบหก นำ ดี เอ็น เอ ความสง่างามของ Gold Wing มาต่อยอดด้วยตัวตนของรถแคมป์เคมอเปอร์ทัวริงตัวรถมีรูปทรงลื่นไหลสวยงามตามหลักอากาศพลศาสตร์เส้นสายรอบคันดูโมเดิร์นและหรูหรา ด้วยสัดส่วนหน้ากว้างที่โดดเด่น และโครงรถที่แข็งแรงตัวแฟริงด้านหน้าทำงานร่วมกับแสงไฟเลดเต็มระบบทั้งไฟหน้าไฟส่องกลางวันและไฟเลี้ยวที่ซ่อนอย่างลงตัวไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเวลาใช้งานจริงในเวลากลางคืน ตัวโมดูลแคมเปอร์ที่ต่อท้ายรถถูกออกแบบให้ เข้ากับตัวรถอย่างกลมกลืนไม่เหมือนบางรุ่นที่ดูเหมือนเสริมเข้าไปเฉยๆ Honda ทำให้มันดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของรถมาตั้งแต่แรกเห็น สีตัวถังและพื้นผิวมีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่สีมุกขาวแดงเมทัลลิกดำเข้มไปจนถึงสีสองโทนระดับพรีเมียมงานประกอบดีเยี่ยมพาเนลแน่นเรียบร้อยและรายละเอียดอย่างโครเมียมและไฮไลท์บนตัวรถช่วยเพิ่มความโดดเด่นไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหน ในด้านของฟังก์ชันภายนอกยังมีประตูเก็บของข้างที่เข้าถึงง่าย จุดยึดสัมภาระและช่องเปิดที่ช่วยให้ใช้งานจริงสะดวก ไม่ต้องแกะสัมภาระทั้งชุดเพื่อหยิบของชิ้นเล็ก ช่วยให้ชีวิตบนทริปง่ายขึ้นมาก พอพูดถึงภายในของส่วนแคมเปอร์นี่คือส่วนที่ทำให้ Gold Wing GCT แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทัวริงทั่วไป โมดูลแคมเปอร์ได้รับการออกแบบให้ใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดที่สุดแม้ในพื้นที่จำกัด เมื่อลงจอดตัวระบบสามารถพับหรือขยายใช้พื้นที่ได้ ตัวภายในถูกจัดวางให้เหมาะกับ หนึ่งถึงสอง คน โดยมีพื้นที่สำหรับนอนที่เปลี่ยนจากที่นั่งเป็นเตียงได้ ทำให้คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งเต็นท์ขนาดใหญ่ ในเรื่องขององค์การจัดเก็บ Honda ออกแบบให้มีช่องเก็บของหอลายจุด ทั้งตู้เก็บของแบบล็อกได้ชั้นวางของโมดูลใส่ของก้อนเล็กและช่องสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องครัวเสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่าวัสดุภายในเลือกใช้ให้ทนทานต่อการใช้งานจริงทำความสะอาดง่ายเบาะนั่งบุเพื่อความสบายไฟเลดภายในส่องสว่างชัดเจนและยังมีพอร์ต ยู เอส บี หรือช่องเสียบ สิบสอง วี เพื่อให้คุณชาร์จอุปกรณ์ได้ง่าย ช่องหน้าต่างระบายอากาศหรือระบบเปิดด้านบนช่วยให้ลมระบายอากาศได้ดีใช้งานได้สบายแม้อากาศจะร้อนแม้จะไม่สามารถยืนได้สูงเหมือน อาร์ วี ขนาดใหญ่แต่ความคอมแพคนี้คือจุดขายเพราะให้คุณเข้าถึงเส้นทางและที่จอดที่ใหญ่ไม่สามารถไปถึงได้ กลับมาที่ห้องคนขี่ Gold Wing GCT ยังคงกลิ่นอายความหรูหราสไตล์ทัวริงอย่างเต็มที่ เบาะกว้างนุ่มสบายมีพนักพิงหลังที่รองรับการขี่ชั่วโมงยาว ระบบแผงหน้าปัดใช้จอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางโหมดขับขี่และข้อมูลรถแบบเรียลไทม์อาจจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วแต่รุ่นรวมถึง Bluetooth สำหรับเชื่อมต่อหูฟังหรืออินเตอร์คอมอีกด้วย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและดูพรีเมียม ตัวบังลมด้านหน้าแบบปรับระดับช่วยลดแรงลมปะทะที่ความเร็วสูง และแฟริงหน้ามีการออกแบบให้ลดการสั่นสะเทือน กระจายแรงลมทำให้การขี่ทางไกลสบายขึ้นมากสำหรับผู้โดยสารเองยังมีที่วางแขนและเบาะที่มั่นคงทำให้ความรู้สึกเหมือนนั่งบนเก้าอี้ทัวริงมากกว่าที่นั่งมอเตอร์ไซค์ธรรมดา มาถึงเรื่องของสมรรถนะที่ Honda ขึ้นชื่ออยู่แล้วแชสซีและเครื่องยนต์ของ GCT ยังคงอิงพื้นฐานจากแพลตฟอร์ม Gold Wing ที่มีชื่อเสียงเรื่องความนุ่มนวล แรงบิดเยอะและความเงียบที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางไกล ความจุเครื่องยนต์ค่อนข้างใหญ่ ให้แรงบิดแบบต่อเนื่องช่วยให้คุณพาแคมเปอร์ไปได้อย่างมั่นใจบนไฮเวย์และภูเขา ยิ่งไปกว่านั้นระบบกันสะเทือนที่ปรับได้ทำให้การขี่บนพื้นถนนที่ไม่เรียบรู้สึกมั่นคงและสบาย การเพิ่มน้ำหนักจากส่วนแคมเปอร์อาจทำให้การเร่งและความคล่องตัวสู้ Gold Wing ปกติไม่ได้แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเสถียรภาพในการเดินทางไกลและความสามารถควบคุมที่คาดเดาได้ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวและโหมดขับขี่ต่างๆ ช่วยให้การขี่ปลอดภัยขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญเส้นทางลื่นหรือโค้งต่อเนื่อง ในด้านอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและระยะทางใช้งานต่อถังแม้ว่าจะต่ำกว่า Gold Wing รุ่นธรรมดาเพราะน้ำหนักและแรงต้านอากาศที่เพิ่มขึ้น แต่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับรถทัวริงน้ำหนักมากแบบนี้ แอร์ทองอน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้คุณเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อยนัก ซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับคนที่รักการเดินทาง มาถึงเรื่องความใช้งานจริง Honda Gold Wing GCT Camper เหมาะกับคนที่รักการผจญภัยแบบไม่มีขีดจำกัด หยุดข้างทะเลภูเขาหรือวิวริมถนนที่สวยงามเมื่อจอดรถคุณก็มีที่พักพร้อมใช้ทันทีไม่จำเป็นต้องจองโรงแรมหรือลากแทรอเลอร์ขนาดใหญ่ อีกทั้งตัวรถยังสามารถเข้าถึงเส้นทางแคบๆได้ง่ายกว่ารถ อาร์ วี ขนาดใหญ่อย่างไรก็ตาม ก็มีข้อพิจารณาเช่นการจอดในเมืองที่แคบการขับในซอยแคบ และการปรับตัวให้ชินกับความยาวของรถที่มีส่วนแคมเปอร์ติดมาด้วย ต้องใช้เวลาฝึกฝนเช่นกันแต่เมื่อชินแล้วคุณจะพบว่ามันครบเครื่องมาก ในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยกล่องเก็บของด้านข้างช่องเก็บของด้านหลังและพื้นที่ภายในแคมเปอร์คุณสามารถบรรจุอุปกรณ์ตั้งแคมป์เสื้อผ้าเครื่องครัวและอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะและด้วยซีลกันน้ำคุณไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกพรำๆหรือการเดินทางผ่านโคลน มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ ราคาแม้จะยังไม่มีราคาทางการในทุกตลาด แต่ Honda Gold Wing GCT Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางไว้ในช่วงพรีเมียมสูงของตลาดทัวริงอยู่แล้วราคาจะสูงกว่า Gold Wing ปกติเพราะมีระบบแคมเปอร์และอุปกรณ์เสริมต่างๆรวมอยู่ด้วยดังนั้นราคาที่คาดไว้จะอยู่ในช่วงที่เทียบได้กับมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับสูงที่ติดตั้งชุดแคมเปอร์แบบมืออาชีพ สำหรับคนที่มองเรื่องความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ Honda มีชื่อเสียงด้านความทนทานและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน ซึ่งช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวนานด้วยการดูแลตามระยะอย่างเหมาะสม ประกันและค่าบริการอาจจะสูงกว่ารถทั่วไปเล็กน้อย แต่ก็เทียบได้กับสิ่งที่คุณได้รับ มอเตอร์ไซค์ทัวริ่งหรูพร้อมแคมเปอร์ในตัว แล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับนักเดินทางที่รักการขี่ไกล แต่อยากมีที่พักพร้อมเสมอเหมาะกับนักผจญภัยคนเดียว หรือคู่ที่ไม่อยากพึ่งเต็นท์ใหญ่ เหมาะกับคนที่อยากเที่ยวแบบสบายๆ และต่างจากใครใน campground สรุปแล้ว Honda Gold Wing GCT Camper ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานของสไตล์การใช้งานและประสบการณ์เดินทางที่ยอดเยี่ยมดีไซน์ภายนอกโดดเด่น interior แคมป์ออกแบบชาญฉลาด สมรรถนะขับขี่ดีสำหรับการเดินทางไกล และราคาจัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียม แต่ถ้าคุณรักการเดินทางขี่ถนนยาวๆ แล้วจอดพักที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องวุ่นวาย นี่คือรถที่คุณควรใส่ไว้ในลิสต์พิจารณา ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและมีความสุขกับการเดินทางนะครับ